สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันก็คือเป็นเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ Pulse Oximeter นะครับ แต่ที่สำคัญของมันก็คือเป็นสำหรับใช้วัดเด็กโดยเฉพาะนะครับ วัดเด็กได้แล้วก็วัดผู้ใหญ่ได้นะครับ แล้วก็วัด pediatric ก็คือเด็กเล็กเด็กโต แล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะ นี่ครับหน้าตาเครื่องนี่กล่องของเขานะครับ สิ่งที่ได้มาก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีปลอกให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสายเสียบชาร์จนะครับ ปลั๊กไฟ และสำคัญของมันก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้กับเด็กเล็กได้ก็คือสายแบบนี้นะครับ สายแบบนี้ก็คือเด็กทารกเลยนะ นี่ มีตัวนี้อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นเด็กทารก แล้วก็ เป็น pediatric คือจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็สามารถวัดเด็กทารกได้เหมือนกัน ซึ่งมันจะใช้กับเครื่องตัวนี้ แล้วก็ผู้ใหญ่นี่นะครับ อันนี้จะอันใหญ่หน่อย คุณลูกค้าก็สามารถบอกแอดมินของเราได้เลยว่าอยากได้ผู้ใหญ่หรือว่าอยากได้ทารกหรือว่าอยากได้เด็กนะครับ ก็จะเป็นขาตั้งของมันนะครับ แต่เราจะขึ้นภาพให้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่วัดออกซิเจนปลายนิ้วก็คือเป็นตัว cuff แบบนี้นะครับ เป็นเหมือนพลาสเตอร์นะครับแต่เราจะขึ้นให้ดูนะครับ ภาพมัน แล้วก็ ข้อเสียของมันก็คือตัวนี้มันจะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยเพราะว่าพลาสเตอร์ใช่ไหมครับ มันจะมีกาว พอกาวมันใช้ไปสักแป๊บหนึ่งมันก็จะให้เหนียวอะไรแบบนี้ครับ โอเค ลูกค้าก็ลองเลือกดูนะครับ สนใจสามารถสั่งซื้อกับเราได้นะร้านเรามีหน้าร้านอยู่ที่ศิริราชนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ